เวลาเราพูดเราอธิษฐานจิตเนี่ย แต่เรายังมีความโลภอยู่เรายังมีความโกรธหงุดหงิดฉุนเฉียวอยู่ คิดลบ ไม่ได้นะครับสั่งจิตยังไงก็ไม่ได้ทำบุญ100 วัดคุณก็จะไม่มีทาง ประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐี คุณต้องละให้ได้นะครับเข้าวัดต้องฟังเทศน์ด้วยนะ ตลอดระยะเวลา1อาทิตย์เนี่ยผมจะรวบรวมคำถามนะครับบางคนแชทมาถามบางคนทางมาทางคอมเมนต์นะฮะไม่ว่าจะทาง YouTube หรือทาง Facebook เนี่ยก็จะมีคนถามมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะเก็บคำถามไว้นะครับแล้วก็มาตอบในอาทิตย์ถัดไปนะฮะ ช่วงนี้เป็นคำตอบคำถามจากทางบ้านเนาะใครอยากจะรู้เรื่องไหนนะครับ ฝากถามตอนนี้ได้เลยนะครับผมก็จะ ตอบตอนนี้ได้เลยนะครับนะโอเค คำถามที่1นะครับอันนี้ ขอไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะนะครับขอเป็นคำถามล้วนๆเลยแล้วกันนะครับทำบุญมาหลายวัดแล้วแต่เมื่อไหร่จะสำเร็จเนี่ยครับผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย คนที่ทำบุญนะ บางคนเนี่ยทำบุญมาเป็น10วัด20วัดบางคนเป็น100วัดนะ แต่ว่า ทำไมชีวิตเขามันก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นดีๆขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะ การทำบุญทำบุญก็ได้บุญนะครับบุญคือความสบายใจ นะฮะยิ่งเราสบายใจเท่าไหร่ สิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาแต่บางครั้งนะฮะ การทำบุญคุณได้บุญคุณได้ความสบายใจ สิ่งดีๆมันค่อยๆมานะครับแต่ว่าผมพูดเมื่อกี้นะ เวลาเราอธิษฐานจิต กับพระพุทธรูปนะฮะหรือกับพระเจ้านะครับแล้วแต่ศาสนิกชน ทางศาสนาไหนเนาะเวลาเราพูดเราอธิษฐานจิตเนี่ย แต่เรายังมีความโลภอยู่เรายังมีความเฉียวอยู่ คิดลบ ไม่ได้นะครับสั่งจิตยังไงก็ไม่ได้ทำบุญ100 วัดคุณก็จะไม่มีทาง ประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐี คุณต้องละให้ได้นะครับเข้าวัดต้องฟังเทศน์ด้วยนะ <laughs> เข้าวัดต้องฟังเทศด้วยนะครับให้ละความโลภกับความโกรธให้ได้นะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะครับทำบุญ100 วัดวัดที่101คุณอาจจะประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีก็ได้นะฮะลองดูนะครับคนที่ชอบทำบุญนะทำบุญบุญคือความสบายใจทำไปเถอะครับยิ่งทำเป็นผู้ให้เป็นให้ทานยิ่งดีนะฮะ แต่ว่าคุณต้องละความโลภความโกรธให้ได้นะครับถึงจะประสบความสำเร็จนะ โอเคคำถามที่2นะครับ จิต จิตคือผู้ลิขิตชีวิตยังไงอ๋อเมื่อวันนี้นะครับผมมี ผมโพสต์นะครับว่า จิตคือตัวผู้ลิขิตชีวิตของเรานะ หลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าฟ้าหรือเปล่าที่กำหนดชีวิตไม่ใช่ครับ เกิดมาทุกคนนะ มีจิตนะครับจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยคือตัวกำหนดชีวิตของเรา ก็มาจากกรรมนั่นแหละนะฮะ สิ่งที่กรรมที่เขาฝังมาจากอดีตชาตินะ จากอดีตชาติของเราเนี่ยมาฝังมาในชาตินี้เนี่ย เขาก็ จะมา ส่งผลกรรมในชาตินี้ นะจากอดีตชาติชาติที่แล้ว สะสมมาในจิตใต้สำนึกของเราหรือจิตวิญญาณของเราเนี่ย ก็จะมาส่งผลในชาตินี้มาสนองในชาตินี้ หรือเราทำตั้งแต่เด็กนะฮะโดยเราไม่รู้ประสีภาษา ก็จะมาส่งผลในตอนที่เราเป็นผู้ใหญ่ หรือเราทำเมื่อวานส่งผลในวันนี้นะฮะ มาจาก จิตใต้สำนึกของเรานะครับจิตใต้สำนึกของเรามันเก็บกรรมนะที่ผมว่า เก็บทุกอย่างเนี่ยกรรมก็คือตัวกำหนดชีวิตของเรา เพราะว่ามันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานะฮะเราทำอะไรเราก็จะได้สิ่งนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แค่นี้จริงๆครับแค่นี้จริงๆนะฮะจิตจึงเป็นผู้ลิขิตนะฮะจิตก็คือเอาผมพูดว่าจิตก็คือเหมือนกรรมนั่นแหละกรรมคือผู้ลิขิตการดำเนินชีวิตของเรานะฮะขอบคุณหัวใจรัวๆนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ นะ อ่ะโอเคนะครับคำถามที่3ก็คำถามเยอะนะครับประมาณ10กว่าคำถามนะครับเอาเท่าที่เวลาเราได้เนาะนะครับเวลาได้เท่าไหร่ผมก็จะตอบคำถามได้เท่านั้นนะ จิตใต้สำนึกกับ จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกต่างกันอย่างไรอ๋อเมื่อกี้ผมพูดแล้วเนาะนะครับจิตใต้สำนึก จิตสำนึกก็คือความคิดคือสมองนะฮะ จิตใต้สำนึกก็คือจิตวิญญาณของเรานะฮะแค่นั้นเอง นะให้เข้าใจเรื่องจิตให้ได้ถ้าคุณอยากจะสั่งจิตเป็นคุณต้องเข้าใจเรื่องจิตให้ได้ จิตใต้สำนึกกับจิตสำนึก มันต่างกันทำงานต่างกัน ความละเอียดผมพูด ช่วงแรกๆนะครับที่ว่า คิดแล้วให้ลงมือทำทันทีจึงจะสำเร็จนะฮะ คนที่มีแต่ความคิดนะฮะส่วนมาก จะสำเร็จอยู่ 20% ประมาณนั้น 10-20% นะฮะ ส่วนคนที่มีความรู้สึกก็คือจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยตอนนี้ถ้าเรารู้เรื่องจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย ความละเอียดของจิตใต้สำนึกมันจะสูงกว่าความคิดที่เป็นจิตสำนึก มันมีอยู่2จิต นะฮะเอาเข้าใจเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับผมก็จะพูดเรื่อยๆนะครับแล้วท่านก็ค่อยๆสอบถามมาแล้วกันอยากรู้เรื่องไหนคอมเมนต์ได้เลยนะครับใครอยากรู้เรื่องไหนนะครับ